สวัสดีครับผม สวัสดีครับ วันนี้บ่าวต้นมาแพ็คคู่กับน้องมนเนาะ วันนี้เอาน้องมนมาออกคลิปด้วยทุกคน คือทหารเขมรทุกคนเนาะ บ่าวต้นจะให้ดูทหารเขมรเวลาเขารบเนี่ย เขาทำการบ้านหรือว่าวางแผนการรบมาอย่างดีเลยทุกคน นี่ครับ เนาะ วางแผนการรบ ทุกคนต้องมีสมุดจดบันทึกว่าจะไปตรงไหนตรงไหน เนี่ยคือวางแผนเนี่ยถือว่าไม่ธรรมดาทุกคน ทุกคนมีสมุดเนาะ จดเวลาผู้บังคับบัญชาสั่ง เนาะ ผู้บังคับบัญชาสั่ง หลังจากนั้นครับทุกคนดูสภาพนี้ครับ ดูน้องมนดูสภาพนี้ครับ โอ้โห อันนี้คือฐานทัพเขมรนะเนี่ย ฐานทัพเขมรที่โดน F16 โยนไข่ไปเมื่อคืนเนาะ พอตอนเช้ามา สภาพก็เป็นเหมือนที่เห็น สภาพเป็นแบบนี้ครับ ดู บ่าวต้นคิดว่าเถียงนาเนาะ อันนี้คือฐานทัพเขมรนะครับทุกคน เนาะ นายไอ้บอยบอกว่าเขมรเนี่ย มีกองกำลังที่แกร่งแล้วก็อาวุธยุทโธปกรณ์ในทันสมัยมาก ที่จะเอาออกมาสู้กับทหารไทยเนี่ย ดูสภาพนี้เถียงนาที่บ้านบ่าวต้นเรียกแบบนี้เถียงนานะ เละหมดเลย ดูสภาพทหารแต่ละนาย อายุนี่บ่าวต้นบอกว่า50บวกขึ้นเนาะ50บวกขึ้น บางคนยังใส่รองเท้าแตะอยู่เลยดู โหทุกคน ไม่มี ชิ้นส่วนอันไหนที่ จะเอาคืนมาได้เนาะคือว่าแตกหมดเลยฐานทัพเขมรทุกคน คือเขมรตอนนี้อ่ะ บางคนถอดใจไปแล้ว คือบ่าวต้นเห็นคลิปคลิปหนึ่งเนาะคือทหารเขมรเนี่ยขึ้นไปบนต้นไม้แล้วก็ยกธงขาว คือบางคนยอมไปแล้ว เขาคงคิดได้นะคนที่ฉลาดเขาคิดได้ว่า สู้ไปก็สู้ทหารไทยไม่ได้ สู้ไปก็มีแต่ ได้รับผลเสียหาย เพราะฉะนั้นแล้วบางคนนี่ยอมแล้วนะครับทุกคน บางคนนี่ยอม แต่บางคนก็ยังไม่ยอมเนาะ คือวันนี้ประเทศไทยก็รุกหนักมากเนาะไม่ว่าสถานที่ต่างๆ ไม่ว่าสถานที่ต่างๆ คือวันนี้ทางกองทัพไทยเขาประกาศเนาะเขาประกาศ ว่าให้คนเขมรนี่อพยพออกภายใน3 ชั่วโมง ออกจากสะพาน ที่อยู่ในฝั่งเขมรเนี่ย เพราะว่าประเทศไทยน่ะจะทำลายสะพานนี้เนาะ ให้สะพานออกขาดออกจากกัน เพราะว่าสะพานนี้เป็นสะพาน ขนส่ง อาวุธยุทโธปกรณ์ของเขมรอาวุธหนัก อาวุธเบาโดรน เครื่องยิงจรวด M21 ก็ผ่านสะพานนี้เนาะ แต่ประเทศไทยก็ทหารไทยก็มีจรรยาบรรณเขาแจ้งเตือนคนเขมรให้ออกจากพื้นที่ก่อน เนาะ ให้ออกจากพื้นที่ก่อน ที่ไอ้บอยบอกว่า เขมร ที่บอยเขมรบอกว่าทหารไทยเนี่ย พุ่งเป้าใส่ พลเรือน นี่ไงเขาบอกว่าให้ออกจากสะพานนี้ คือทหารไทยเขามีจรรยาบรรณ เขามีสามัญสำนึกเขารู้ว่าอะไรเป็นอะไร ไม่เหมือนเขมรวันนี้บ่าวต้นมีข่าวว่า ทหารเขมรได้ยิง M21 ใส่โรงพยาบาลกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์ โอ้โหทุกคน ผู้ป่วยและก็ เจ้าหน้าที่พยาบาลเนี่ย วิ่งหนีกัน เนาะเพราะว่า ไม่รู้มันจะยิงมาอีกเมื่อไหร่ สถานที่ ทุกที่อยู่ในประเทศไทยไม่ว่าจะสนามบินหรือว่าวัดโรงพยาบาลคือไม่ปลอดภัยครับทุกคนคือไม่ปลอดภัยเพราะว่าเขมรเนี่ย มันยิงแบบ ไม่มีเป้าหมายเนาะคือ มันทำลายหมดสิ่งไหนที่ขวางหน้ามันเพราะว่าตอนนี้ทหารเขมรเนี่ยเหมือนหมาจนตอกเนาะเหมือนหมาจนตอก อันไหนอยู่ตรงหน้ามันก็กัดตรงนั้น เนาะ วันนี้ก็ได้เอา เครื่องยิงจรวด หลายลำกล้อง เนาะ ออกมาอีกแล้วทุกคนออกมาอีกแล้วคืออาวุธยุทโธปกรณ์ของเขมรตอนนี้เอาออกมาเยอะแยะมากมายไม่ว่าจะรถถังเครื่องยิงจรวด วิสัยไกลเนาะ140 กิโลเมตรนี่ความไกลของมันเนี่ยเอาออกมาวันนี้ขนออกมาทุกคนถือว่า เป็นอาวุธ ชิ้นสุดท้ายแล้วครับที่เขมรจะมาต่อกรกับประเทศไทยเนี่ย เนาะแต่ว่ากิฟเฟนแล้วก็ M19 เนาะ M16 ของไทยนี่ก็ คือขยันมากวันนี้ขยันโยนไข่มากเนาะคือไข่เค็มจากสุราษฎร์เนี่ย กองบิน7เนี่ยสุราษฎร์ธานีเนี่ยก็วันนี้ก็โยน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 ทุกคนเนาะ เสาส่งอากาศที่อยู่ในคาสิโนก็เละวันนี้ บังเกอร์เขมรหลายๆที่ทหารไทยเข้าไป ควบคุมพื้นที่เอาไว้ได้เนาะป้าย ที่เป็นป้ายหมู่บ้าน ทหารไทยก็เอารถถังเนี่ย ไปชนเนาะ ให้ป้าย บ้านเนี่ยพัง ถือว่าประเทศไทยควบคุมได้หลายพื้นที่เนาะคือตอนนี้คือ 80% แล้วครับทุกคนคือทหารไทยคืบเข้าไป 80% แล้วคือเขมรตอนนี้ มีแต่ถอยอย่างเดียว มีแต่ถอยอย่างเดียวคนก็อพยพเนาะอพยพไปหลายทิศหลายทางคือคนอพยพเยอะมากแต่ว่าสถานที่ของเขมรเนี่ย มันมีขีดจำกัดเนาะสถานที่ที่อพยพบางคนนี่ไปอยู่ป่าช้าในวัดบางคนนี่ไปอยู่ ในป่าในทุ่งนาซึ่งไม่มีบ้านเรือนไม่มีอาคารมีแต่ขับรถต๊อกๆไปแล้วก็ พากันจอดอยู่ ทุกคน ถือว่าเขมรเนี่ยตอนนี้ สมใจมันอยากเนาะสมใจอยากได้สงครามจากประเทศไทยอยากลองอาวุธอยากลองกำลัง ประเทศไทยเนี่ย คือตอนนี้สมใจอยากแล้วล่ะเขมรเนาะ ถ้าศึกครั้งนี้จบบ่าวต้นเชื่อเลยว่าเขมรเนี่ย ไม่กล้ารบไทยตลอดไปเนาะ ชาตินี้หรือว่าชาติหน้า เขมรจะจำเป็นบทเรียนว่า กองทัพไทย ขึ้นชื่อเนาะ อันดับที่25ของโลก ซึ่งมีกำลังพล 300,000 กว่านายครับทุกคน 300,000 กว่านาย เขมรมีแต่แสนกว่านายทุกคนซึ่งมันแตกต่างกัน2เท่าเนาะคือไม่ว่าจะรถถังเครื่องยิงจรวดหรือว่าเครื่องบินขับไล่ กำลังพลสำรอง คือประเทศไทย เหนือกว่าทุกอย่าง งบประมาณของกองทัพโอ้มันห่างกันเยอะงบประมาณของกองทัพปี 2024เนาะบอต้นอ่านดูเนี่ยคือประเทศไทยเนี่ยเยอะกว่าเขมรเป็น2เท่า ทุกคน งบ ของกองทัพเนาะหรือว่าเงินที่ไปทุ่มใส่กองทัพแต่ละปีแต่ละปีทุกๆประเทศต้องมีเนาะคือประเทศไทยปี 2024 คือปีนี้ยังไม่ได้อัปเดตเนาะ ปี 2024 เยอะกว่าเขมร3เท่าแล้วเขมรจะเอาอะไรมาสู้ครับทุกคน จะเอาอะไรมาสู้ แม้แต่กระทั่งปากท้องของประชาชนก็ยังไม่มีจะกินอยู่แล้วเพราะฉะนั้นแล้ว เขมรเลย ถอดใจเนาะถอดใจ คือวันนี้บอต้นมีข่าวว่าอยู่ที่จังหวัดตราดเนาะจังหวัดตราดก็มีการสู้รบกันอีกเนาะมีการสู้รบกันอีกบอกว่า เขมรนี่ลุกคืบเข้ามาเนาะอยากเปิดศึกทุกด้านเหมือนฮุนเซนบอกนั่นแหละ เปิดทุกด้านที่ขวางหน้าเปิดก็เปิดเอาทุกคนเอาให้มันจบ คือพี่น้องไทยที่อพยพ เขาก็ พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเอาให้มันจบในครั้งนี้ลูกหลานจะไม่ได้ลำบากเหมือนพ่อแม่จะได้อพยพเหมือนพ่อแม่เอาให้เขมรจำไป ชั่ว 3-4 คนเลยเนาะ3ชาติ4ชาติเลยเพราะฉะนั้นแล้วโอ้โหทุกคนถือว่า วันนี้ประเทศไทยถือว่าแสดงศักยภาพออกมาแล้วบ่าวต้นเชื่อว่า 55% แล้วครับตอนนี้ทุกคน 55% แล้วยังไม่ถึง 60 เลยเนาะพรุ่งนี้น่าจะถึง 60 เพราะว่าประเทศไทยก็ ขนอาวุธออกมาอันไหนที่ยังไม่ได้ใช้ก็ วันนี้ก็ทยอยออกมาทยอยออกมาเนาะเหลืออีกอย่างหนึ่งเนาะเครื่องยิงจรวด หลายลำกล้องของไทยเนี่ยที่ยิงพิสัยไกล450ถึง500 กิโลนี่ คือประเทศไทยยังไม่ได้ออกมาใช้ครับทุกคนรอให้เขมร เอาเครื่องยิงจรวดที่วิสัยไกล145 กิโลเมตรออกมาใช้ก่อนประเทศไทยค่อยออกมาใช้ถ้าประเทศไทยใช้ก่อนก็จะหาว่าประเทศไทยรังแกเนาะอันนี้คือประเทศไทยไม่ได้รังแกนะครับประเทศไทยตอบโต้ ตามความเหมาะสมนะอันนี้คือตอบโต้ตามความเหมาะสมนะครับคือยังไม่ได้เปิดศึกเต็ม 100% เนาะตอบโต้เขมรเอาอะไรมาประเทศไทยก็จัดให้เนาะ คลังอาวุธอยู่ที่ไหนประเทศไทยก็ ให้กิฟเฟนนี่ไปโยนไข่เนาะ น้องเมษาตื่นแล้วครับทุกคนเนาะ โอเค สำหรับคลิปนี้บ่าวต้นก็จะออกมาแสดงความคิดความเห็นเนาะ เพราะว่าทหารเขมรตอนนี้ถอดใจแล้วครับ สู้ไปยังไงก็แพ้ ไม่แพ้วันนี้ก็แพ้วันพรุ่งนี้ เพราะฉะนั้นแล้วหลายๆ ทหารหลายนายเนี่ย ทหารของเขมรหลายนายเนี่ย ถอดใจแล้วครับ ไม่ว่าจะกองกำลังองครักษ์พิทักษ์ฮุนเซนเนาะ ก็ตุยไปหลายนาย ทุกคน คือเมื่อคืนเนี่ย ฐานทัพเขมรนี่แตกเยอะมากครับ แตกเยอะมาก อยากฝากบอกไอ้บอยว่า สู้ไปยังไงก็แพ้เนาะ ไม่แพ้วันนี้ก็แพ้วันพรุ่งนี้ แพ้อยู่ดี ทางที่ดีไม่ใช่ทางคอนกรีตนะบอย ทางที่ดีคือยกธงขาวและขอเจรจากับประเทศไทยเท่านั้น ไม่ต้องเอาคนกลาง ไม่ต้องเอาประเทศอื่นมาเจรจา คือประเทศไทยไม่สนใจเนาะ ประเทศไทยไม่สนใจ ประเทศใจตาต่อตา ฟันต่อฟันกับเขมรเท่านั้น ทางที่ดีคือจับยกธงขาวและก็ยอมจำนนมาเจรจากับคนประเทศไทยเท่านั้น โอเคครับทุกคน สำหรับคลิปนี้บ่าวต้นขอลาไปแล้วครับผม สวัสดีครับ